เอาละฮะ สวัสดีฮะ พบกับผม Playrounder นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คนะครับผม ของ Ultra Necrozma นะครับผม มาเลยครับ มาเริ่มจากแพ็คแรกเลยนะ จะเกลือไหม โอ้โห มาแล้วครับผม และแล้วใบแรกใบเดียวได้เลยฮะ อ่า ดูใบต่อไปฮะ ดูใบต่อไป มาแล้วครับ Necrozma อี เอ็กซ์ นะฮะ โอ้โห งาน งานเขาสวยจริงๆฮะ ว่าแต่จะใช้อะไรได้บ้างเนี่ยประเด็น มาครับ ใบแรกครับ ต่อไปฮะ มา แพ็คที่สอง จะได้ใบเดิมซ้ำอีกไหม ตอนนี้อยากได้ Ultra Necrozma ธรรมดาร่างอื่นมาครับ มา อู้ Ultra Beast พี่เกาะ พี่อิด พี่กำแพง ต่อไปครับ ใบต่อไปฮะ พี่กำแพงหินฮะ ต่อไป อันนี้เป็นแพ็คโปรโมนะเนี่ย มาแล้วครับ โอ้ มาแล้ว พี่คาตาน่าของเรา ได้ Ultra Beast อย่างละตัว ได้ Ultra Necrozma ใบหนึ่งผมก็พอใจแล้วนะ แต่อยากจะพอใจกว่านี้ก็ต้อง เอาวงศาคณาญาติของ Ultra Necrozma มาให้หมดครับ มาแล้วจ้า ใบแรกครับผม วงศาคณาญาติมาแล้ว ค้างคาวเลย <laughs> ผสมกับลูนาลาล่าฮะ มาละ ต่อไปฮะ ได้ใบที่ต้องการแล้ว ทำ damage ใส่ตัวเองด้วย มาเลยครับ มาอีก มาใบเดิมครับ คาตาน่า ไม่เอา ไม่เอา เปิดอีกฮะ ตอนนี้อยากได้ตัวที่รวมร่างกับสกาเลโอครับผม มา โอ้ ตีหมื่นหกสิบ <laughs> มาละ วงศาคณาญาติ อัลตร้าบีส แพ็คโปรโม มาให้หมด มา เอามาอีก เยี่ยม มาแล้ว มาละ เป้าหมายสำเร็จครับ ลั่นได้เนคอสมาทั้งทุกร่างเลยครับ ทุกร่างแล้ว โอ้ ครบเลย มาใบสุดท้ายจะได้อะไรครับ โอ้ มาละอีกใบหนึ่งฮะ ลัคกี้ อ่า โอเคครับ ถือว่าเป้าหมายวันนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับผม สำหรับผมวันนี้ Playrounder ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe Playrounder ผมด้วยนะครับ อย่าลืมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม